เรื่องพลาดอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะแค่เด็กๆพลาดนะครับผู้ใหญ่ก็พลาดได้การที่รู้จักว่าเออสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ
ค่ะ อืม ถูกต้อง ใช่ค่ะ
สอนเด็กๆได้จากเกมโดมิโนเกมเดียวนี่นะครับได้หลายเรื่องทีเดียว
ค่ะ เป็นเรื่องของความใจเย็นด้วย อ่าเป็นแบบนี้นะคะ
อืมใช่ครับ อ่า
แล้วบททดสอบถัดมาของเราเป็นเรื่องอะไรคะ
ครับ เรื่องนี้ครับ
เรื่องอะไรคะ
อืม
เรื่องอะไรคะคุณหมอ
อืมอืมอืม
ทำทำไมคะ
อ่า ถามว่าทำทำไมเด็กก็จะถามแบบนี้ฮะว่าทำทำไม
พี่ทำทำไมไปดูค่ะบททดสอบนี้ค่ะ
อ่า <laughs> ไปดูกันครับ
อมยิ้มเรื่องนี้ครับเราจะให้หน้าม้าอมยิ้มนะครับแสดงพฤติกรรมที่เหมือนกันเป็นหมู่คณะเดี๋ยวมาดูครับว่าเด็กๆจะมีปฏิกิริยาอย่างไร นี่ครับให้โจทย์ครับวาดรูปครับ
สวยจะได้ลบนะคะ
อ่านี่ครับคนนี้ขมักเขม้นเขียนใหญ่เลยครับ ตั้งใจมาก เอา เอาแล้วครับเริ่มแล้วครับ เอาแล้วครับงงครับไอ้ชี้อะไรไปบนท้องฟ้าไม่เห็นมีสักอย่างเลยอะไรกันเนี่ย นั่นครับยังไม่หยุดครับ งงครับมองไปบนท้องฟ้าก็ยังงงอยู่ครับดูอะไรกันเนี่ยโอ้โหพวกพี่นี่แปลกจริงๆ ไปเลยครับ ไม่อยู่ก็ได้ครับอะไรก็ไม่รู้ครับเอา เสร็จแล้ววิ่งเลยครับวิ่งเลยครับเห็นเด็กลุกหนีวิ่งครับ <laughs> เด็กวิ่งตามครับคุณผู้ชมเอาวิ่งตามหรือเปล่าครับนั่นเอาวิ่งตามครับ เอามาดูสุดหล่อสองคนครับ นั่น ไอกันใหญ่ครับ
ไอเต็มเลย ต่อต้องไปเรื่อยๆต่อไปกันเรื่อยๆต่อไปกันเรื่อยๆอีกแล้ว
ขำครับคู่นี้ครับปรึกษากันครับเอ๊ะไอต่อไปกันเรื่อยๆทำไมกันเนี่ย
สูงอีกแล้ว ก็อีกแล้ว
ขำครับขำครับ อ่าเริ่มไอตามครับคนนี้ <laughs> เริ่มอยากไอตามครับ <laughs> เห็นแล้วท่าทางจะคันคอ ชี้แล้วครับคุณผู้ชม มองดูอีกกี่ทีกี่ทีก็ไม่มีอะไรโอ้ อะไรกันนะกันหนาเนี่ยโอ้ควรจะทำงานส่งครู คนนี้ก็เหมือนกันครับเออเพื่อนเราว่า ยังไงกันอยู่เอ้าไปครับวิ่งแล้วครับ
งงอ่ะ งงอ่ะ มันมีอะไรไม่รู้แบบมีอะไรไม่เห็นมันมีอะไรเลยอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เห็นแม่มันอยู่ แต่ว่าชี้เรื่องชี้ไปทางนี้อะไรสวยก็ไม่รู้ก็งงอะไรสวยเออมองไม่เห็นเลยไม่มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิครับมันไม่มีหรอกครับเขาแกล้งทำครับลูกครับไม่ต้องเครียด
วาดอะไรดีอ่ะฉันจะวาดคนดูบัว เหมือนกันเลยอ่ะ
อือหือคู่นี้ครับปรึกษานะครับ
วาดรูปอันวาดมือหัว
ปรึกษาเรื่องการวาดรูปครับนามาเริ่มไอแล้วครับ ยังเฉยครับยังเฉยครับ เอาเกากันแล้วครับ โอ้โห อะไรจะคันพร้อมกันขนาดนั้นเนี่ย <laughs> เฮ้ยเกาอะไรกันเนี่ยคันอะไรกันนักหนีนักหนาเนี่ยเฮ้ยสงสัยนะ
เป็นหมาหุยกันแบบนี้ จะบอกนะว่าตรงนี้มีอะไรสักอย่างแบบอยู่ เออ เริ่มคันมานิดนึงแล้วล่ะ
นั่น
เริ่มรู้สึกคันแล้วเหรอแวมว่าไหม รู้สึกไหม คันขา กับคันหัว
นั่นครับน้องเริ่มรู้สึกคันตามแล้วครับโอ้โหเกากันซะขนาดนั้น อะไรเนี่ยเออ อะไรเนี่ย เป็นอะไรกันมากวะเนี่ยโอ้โหชี้ใหญ่ครับ ไม่มีอะไรเลยครับคุณผู้ชม มองครับ
มาดูนะเห็นไหม นะ แรงมันแรง
เอา วิ่งต่อยครับ สะกิดด้วยครับไม่ไปครับอย่ามายุ่งจะวาดรูปครับ จากบททดสอบนี้ครับบางคนก็คล้อยตามบางคนก็ไม่คล้อยตามครับเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
จริงๆแล้วในเด็กวัยอนุบาลนะคะปหนึ่งปสองเนี่ยนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดของเขาเนี่ยอย่างที่บอกไว้ว่าจริงๆเขาจะฟังคำสั่งของครูเขาจะเป็นลักษณะของ conform นะคะกับสิ่งที่เขาบอกถูกไอซายให้ทำหรือบอกให้ทำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาไม่ไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก กับการเกา หรือว่ากับการ ไออะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของเด็กวัยนี้
ถ้าเป็น cee ซีอาจจะทำตามนะเพราะเราแบบเหมือนผ่านผ่านอะไรมาเยอะแล้วเราเห็นว่าสมมติวิ่งหนีปั๊บแล้วคิดว่าหนีไฟหรือเปล่าเราหนีดีกว่าอะไรด้วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อือ เออแล้ว โอ้โหเฉพาะซีคนเดียวมั้งแต่ผมไม่คงไม่ทำอ่ะ
อ๋อเหรอ ดังนั้นเลยอ่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวขอไปเคลียร์กับคุณหมอก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมาอมยิ้มกว้างๆกันต่อค่ะ
อ้าวนะ โอเค ห้ามพลาดครับ
ห้ามพลาด
ช่วงหน้ามาดูครูแฝดจะสร้างสถานการณ์อมยิ้มอะไรให้กับเด็กๆครับ
กลับมาสู่อมยิ้มช่วงต่อไปครับ
ใช่แล้วเรามีบททดสอบถัดมาด้วยละ
อือ อ่ะใคร
อ่า
ใครฮะ
เห็นไหมแค่นี้ยังงงเลย
อะ
อ่ะถ้าเกิด
เราอยู่กันสองคนหรือเปล่าเนี่ย
เราเจอบททดสอบถัดมานี้นะคะขอบอกว่างงยิ่งกว่าเดิม
เออ ฮะ งง
เมื่อครูเป็นฝาแฝด
ครูแฝด
น้องๆจะแยกแยะได้หรือไม่นะว่าครูคนนั้นเป็นคนละคนกันค่ะไปดูเลยค่ะครูแฝด
อือฮึ ไปดูกันครับ
อมยิ้มเรื่องนี้ครับเราจะมาดูความสามารถของเด็กๆในการแยกแยะตำหนิต่างๆครับของคนที่หน้าเหมือนกันแต่ก็มีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันนี่ครับมีคนหนึ่งมีไฝครับแต่อีกคนหนึ่งไม่มีไฝ มาแล้วครับคนแรกครับ
พอดีครูต้องทำรายงานนะช่วยไปหาหนังสือเกี่ยวกับต้นคริสต์มาสให้ครูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหคุณครูครับเครียดครับต้องทำรายงานครับ <laughs> ต้นคริสต์มาสไปหาให้ครูหน่อยไปครับ ไปแล้วครับเดินไปอีกห้องหนึ่งครับไปยังห้องสมุดครับเข้ามาปุ๊บ หันมา
ทางนี้นะคะทำไมหนูมาช้าจัง
นั่น เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งใช้ให้เรามาเอาหนังสือ
อยู่นี่นะคะหนูต้องเอากลับไปที่ห้องนะ
แล้วอยู่ๆก็มาหาเองเอางงครับใช้ให้กลับไปเก็บห้องเดิมครับ มาแล้วครับ แฟบ
อ้าวครูมาถึงก่อนหนูอีกแล้ว
คิดว่าเป็นเมจิกนะ
<laughs> ยิ้มครับ
อะไรนะ
คิดว่าเป็นเมจิก
นี่ครับคิดว่าเป็นเรื่องของมายากลครับน้องคนนี้ครับอือหือ
ไปหาหนังสือเกี่ยวกับวันคริสต์มาสให้ครูหน่อยได้ไหมคะ
มาดูคนนี้ครับ ครูเครียดครับไปช่วยหน่อยครับนั่นครับเดินมาแล้วครับ เข้ามาถึงห้องนี้
อ่านทางนี้นะคะ
แฟบ
นี่นะคะหนังสือที่หนูต้องเอาไป
อ้าว งงครับ ก็ใช้อยู่หยกๆให้มาเอาแล้วครูมาทำไมตรงนี้ครับเนี่ยเอากลับมาที่ห้องเดิมดีกว่าครับ
อ้าวทำไมเพิ่งมาคะครูมาถึงก่อนหนูอีกนะคะนี่
นิ่งนิ่งครับคนนี้นิ่งครับแล้วเริ่มสังเกตครับเริ่มสังเกตแล้วครับ
ทำไมถึงเดินเร็วจัง
แปลกใจไหมคะว่าทำไมครูถึงเดินเร็ว ไหนลองหลับตาสิ
นั่นแน่ คุณครูจะเฉลยครับนั่นครับมาแล้วครับปั๊บมาให้ครับ
เป็นไงเป็นไง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองฝาแฝดโอ้โหคุณครูแกล้งหนูได้
ครูอยากให้หนูช่วย ไปหาหนังสือเกี่ยวกับวันคริสต์มาสให้ครูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหครูใจเย็นมากครับสั่งคำสั่งแบบใจเย็นๆครับเด็กไปแล้วครับ มาถึงห้องสมุดปุ๊บมองมาครับ
ทำไมหนูมาช้าจังคะครูมาถึงก่อนนะเนี่ยนี่หนังสืออยู่นี่นะคะ เอาไปได้เลยนะคะอ่ะ
<laughs> คนนี้ มีเหลือบตามองครับ ครูอะไรกันเนี่ยมายังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีเคลียร์เดี๋ยวมีเคลียร์แน่มาเร็วแบบนี้เดี๋ยวมีเคลียร์ครับไปแล้วครับกลับไปห้องเดิมครับ โดยความที่เด็กอยากจับผิดครับวิ่งเลยครับวิ่งแนบเลยครับมาจะเร็วสักแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกัน
อ้าวมาช้าอีกแล้วครูมาถึงก่อน
เฮ้ยมาเร็วอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
นี่
หนูคิดว่า มันคงจะมีคน แล้วคนมั้ง
ไหนลองหลับตาสิ
นี่ครับหลับตาเฉลยครับ มาแล้วแป๊ว
รู้จักฝาแฝดหรือเปล่า
การฝึกให้เด็กๆช่างสังเกตนะคะมีประโยชน์มากมายเลยนะคะเด็กที่ช่างสังเกตเนี่ยเด็กก็จะตาดีหัวดีสมองดีนะคะแล้วก็คิดไวด้วยค่ะแล้วก็จะมีความจำที่ดีด้วยนะคะทีนี้คุณพ่อคุณแม่จะสอนเด็กๆยังไงให้เป็นเด็กที่ช่างสังเกตนะคะตรงนี้ไม่ยากเลยค่ะเพียงแต่การสอนผ่านชีวิตประจำวันนะคะก็ยกตัวอย่างเช่นการสังเกตเส้นทางในชีวิตประจำวันเช่นเส้นทางในการเดินทางกลับบ้านจากบ้านไปโรงเรียนนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากเลยค่ะเด็กๆก็จะได้จดจำไว้นะคะว่าทางกลับบ้านเนี่ยทางไหนนะคะ
เอาละค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะมีไอเดียอมยิ้มอมยิ้มแบบนี้นะคะเป็นเรื่องของบททดสอบนะคะก็
ครับ
ส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏด้านล่างให้รายการเราถ้าเกิดว่า อมยิ้มไหน
อืม
โดนคัดเลือกมานะคะก็แน่นอนว่าจะมีรางวัลให้ด้วยล่ะ
แน่นอนครับ แล้วก็วันนี้ครับ
ค่ะ
หมดเวลาแล้วพบกับอมยิ้มได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วนะคะอมยิ้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ